หมาก ปริญช่วยแฟนสาวคิมเบอร์ลี่ตามหากระเป๋าหรู หลังหายออกไปอย่างไร้ร่องรอย สี่ ใบ ลั่น ใครมีเบาะแสแจ้งยินดีขอซื้อคืน จากกรณีที่นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริถูกขโมยกระเป๋าแบรนด์เนมหรูไปถึง สี่ ใบ โดยหายจากคอนโดส่วนตัวอย่างไร้ร่องรอย รวมมูลค่านับล้านบาท เพื่อนๆ พี่ๆ ในวงการบันเทิงต่างก็ช่วยกันแชร์ประกาศตามหากระเป๋าที่หายไป โดยผู้จัดการส่วนตัวของคิมเบอร์ลี่นั้นก็ได้เข้าไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ทางด้านหวานใจอย่างหมาก ปริญ สุภารัตน์นั้นก็ได้ช่วยหวานใจในการโพสต์ผ่านทาง อินสตาแกรม หากระเป๋าที่หายไปเช่นกัน พร้อมกับประกาศขอซื้อ โดยหนุ่มหมากนั้นได้เขียนแคปชั่นว่า อยากรู้ตัวคนที่เอาไปครับ ใครได้เบาะแสรบกวนช่วยติดต่อเบอร์ที่อยู่ในโพสต์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ร้านไหนที่รับซื้อไปแล้ว หรือมีเบาะแสแล้วมาแจ้ง ผมยินดีขอซื้อคืนครับ ทั้งนี้สาวคิมนั้นก็ได้เปิดใจผ่านทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้โดยระบุว่า ส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะใช่โจรที่ทำ น่าจะเป็นฝีมือของคนรู้จักใกล้ตัว และมีคนรู้รหัสเข้าออกห้อง ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนคิดว่าต้องได้ของคืนยากมาก ยอมรับว่าทำใจยากมาก และรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เพราะห้องไม่ได้โดนงัด ซึ่งที่ผ่านมาตนก็ไปไปมามาอยู่บ้านย่านสุขาภิบาล ห้า และอยู่คอนโดทองหล่อ รู้สึกเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากกว่า สาม สัปดาห์ หลังจากทราบว่ากระเป๋าถูกขโมยไปถึง สี่ ใบ มูลค่าเสียหายกว่า สองล้านสองแสนบาท โดยช่วงก่อนหน้านี้ คิมเบอร์ลี่นั้นได้เป็น brand ambassador ให้กับกระเป๋าแบรนด์เนมแบรนด์หนึ่ง ซึ่งก็เลยไม่ได้หยิบจับกระเป๋าแบรนด์เนมที่เก็บไว้ในตู้เลย มาหลายเดือนแล้ว และคาดว่าการที่คนขโมยนั้นจะเข้ามาในช่วงระยะเวลาประมาณเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม พอมารู้ตัวอีกทีประมาณ สาม สัปดาห์ก่อนว่ากระเป๋าหายไปก็ไม่มีร่องรอยหรือหลักฐาน และเบาะแสของคนที่ขโมยไป เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็บันทึกได้แค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้น แต่มีการแจ้งความเอาไว้แล้ว ซึ่งก็มีการสอบปากคำแล้ว หก ปาก ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หาคนร้ายเจอไวๆและได้กระเป๋าคืนเร็วๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ